ตอนนี้ดาวกะสีขาวสอบสุดท้ายกำลังสิแล้วแล้วจ้า เดี๋ยวแล้วสอบนี่เฮากะสิลงมือพัก เที่ยงกินข้าว พักผ่อน ตอนแรงคอยมาสู่ต่อตอนนี้หนูมะนาวก็เริ่มงอแงแล้วหิวนมอยากนอนเสือขาว สุนักเรียนเสือขาวกับบ่ยอมแก้ สอบสุดท้าย สำหรับคาบเช้า แล้วแล้วลูกแล้วแล้ว หายแล้วทั้งนะหิวนมแฮง แป๊บนึงแม่มอดก่อนแม่มอดดมสีก่อน งัวก็จะผูกไว้ผูกเล็บหญ้าไว้จะคุณพ่อย่ายหรือบ่เอาก็ต้องได้ลงลงเมื่อนี่กะ แต่ไปเอางัวงัวมากินน้ำ โอเค ไป บัดนี้ <laughs> มะนาว น้องมะนาว โอ้ยเป็นอย่างลูกเป็นอย่างอีหลาหิวนมบ่ลูก โอ้ย เป็นอย่างเป็นอย่างแพง บ่หายลูกบ่หายบ่หายบ่หาย ไปไปไป ยิงหายโอ้ยหายแต่หึงเลยเช้าหายแล้วอิงนะ ไปลงมากินนมนะ โอ้ยอีหลาหิวนมไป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  ไปลงมากินนมนอนไป ไปไป อือไปจับดีดิ ดีจับดีดีขี่รถลง ไป ตอนนั้นนะฝนตกช่วงหนึ่งนะบัดนี้พัดแดดอุ้ย ถึงตกถึงแดด อาดฝนสิมาอีกเลยพี่น้อง ตกไปแล้วยกหนึ่ง ตกแล้วก็แดด บัดนี้ผัดคือคึมคึมลมลมมาอีกเลย ไป ลมพัด ตามหูของ โอ้ ไป น้ำไหลแห้งแห้ง เออน้ำแม่นบกแล้วเด้อจ้า แต่เก้าน้ำแม่นอยู่พี่ขึ้นหอดสูงหอดเทิงพี่เอ้ย น้ำบกแล้วอาดลมพี่น้อง โอ้ย หนาวได้บัดนี้ โอ้ ผัดไม้ไผ่เฮา น้ำกระพอง ตอนนี้ดาวกะกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วเดี๋ยวดาวสิ ขึ้นไปย่ายงัวก่อน ลมมีแต่ลม ฝนบ่ฮู้บ่ส่งสิตก หน่อไม้ขึ้นยาวเบิดเลย หน่อบักใหญ่ๆเลย หน่อไม้ไผ่บ้าน ไป ไปส่องเบิ่งงัวก่อนพี่น้อง ไปย่ายงัวเขา ห่ม ว่าสิเอามากินน้ำแบบ มันบ่แดดปานใด งัวก็คือสิบ่อยากดอกน้ำ ตอนแลงถ้ากินบัดเดียว ผูกไว้อยู่ในสวนปูนบนสวนบักนาว น้องมะนาวก็นอนหลับแล้ว หิวนม แล้วก็อยากนอนแบบ มื้อนี้ก็แบบอารมณ์ดี แบบลิ้นอยู่เหิงเติบจนแม่สีขาวสิแล้วจะงอแง น้องมะนาวก็ได้ บ่มีคนเอาเด้อ เอื้อยอ้ายไปโรงเรียนเบิด ตกเลยจ้าฝนเพราะว่า น้ำหน้ากะ ให้น้อยก็เริ่มบกแล้วดาวว่าสิ หว่านปุ๋ยมื้อแลง ตอนแรงว่าสิหว่านปุ๋ยเขา นะ ไปง่วงก็ห้องแล้วหมอหมอห้องหาผู้เจ้า คอกไก่ของเรา น้ำหนองก็เต็ม ว้าว ปั๊มกินกกกล้วยเลย ของบ่นี่ หืม ทำไมเธอของแบบนี้ ฝนสิมาแล้วจ้าผู้ ครึ้มมาแล้วมืดมาแล้วตอนนี้เขากะ ย่ายงัวแล้วแล้วจ้า กินจะได้พ้นห้ำด้วยนี่ พ้นสิห้ำพวกเจ้าแล้วโอ้ยบรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ขาวเขียวโอ้ยหัวกระยอง อ๋อเสียงลม เสียงลมอยู่ตะผังของดัง นี่อิ่มหรือยัง อุ้ย มีอีหยังนี่ มักเห็บ แล้วเฮากะ ย้ายงัวแล้วเราก็สิลงเมือนอนพักผ่อน นี่ อิ่มแล้วงัวก็ได้พากันนอน นอนเคี่ยวเอื้องอยู่ <laughs> สภาพดาวขึ้น เนี่ย มอนี่เด้เฮาน้อยนี่ก็อิ่มแล้ว จืบจืบ ซักผ้าไว้ ฝนตก แล้วเฮาสิไปตากอยู่ไสบัดนี้ ตู้ซักผ้าเฮาก็อบบ่ได้ ทางผู้ตกแล้ว ถึงเขาก็สิบ่ถึง ไป น้ำนา ผู้หญ้าหญ้าก็บ่มีเวลาลก ตกลงมาเลยตกลงมาตื่มกันน้ำนาก็เริ่มสิบกอีกแล้ว หลังจากมื้อนั้นก็ตกเบิดคืน ส่วนมักนาวมักนาวเขาก็ใกล้สิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ขายแล้วบัดนี้ เริ่มบางเลย ไปจ้า ลงมือพักผ่อนก่อน สภาพแบบซีดเซียวขนาดเลย โอเคเด้อจ้าพี่น้อง ดาวก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย โอ้ย